อยู่ไหนคะ อยู่ไหน
อยู่นี่ ลิ้นป้าป้าก็คือคนที่ทำมหาเวท
โอ้
กราฟิกดีมาก ค่ะ
เอ้ย
อะไร
รีวายหน้าอ้วนอ่ะเพราะว่าเคยเห็นภาพอ่ะ
โอ้ยอย่ามานั่งรีวายฉัน
ที่ว่ารีนายมันหน้าอ้วนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เจอกับพวกเราในช่อง Ci-ne React ค่ะ
ซีนีรีแอคค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับพวกเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
วันนี้นะครับช่องเราก็มีแขกรับเชิญนะครับ ไม่ได้มาแค่สี่คนนะครับ อืม ว่าแต่แขกรับเชิญอยู่ที่ไหนนะเดือน
นั่นสิอยู่ตรงไหนนะ
ไหนนะ
แขกรับเชิญอยู่ไหนคะ
หาไม่เจอ
อยู่ไหนคะ อยู่ไหน
อยู่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับเจอพวกเราในช่อง Ci-ne React ค่ะ
ซีนีรีแอคค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เจอกับพวกเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
วันนี้นะครับ พวกเราไม่ได้มาแค่สี่คนนะครับ จะมีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ แต่ว่าแขกรับเชิญน่ะอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนนะ
อืมพี่พี่เดือน
เอ๊ะ
อยู่ที่ไหนแขกรับเชิญ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะฮัลโหล
ลองถ่ายหน่อยดิ
อยู่ตรงนี้
เอ้าอยู่ที่ไหน
อ้าว
อยู่ตรงนี้
โอ้ ย
ผมพร้อมยาดม
คิดว่าอยู่ที่ไหนหามา
ครับสวัสดีครับไปกินจนหมดครับ
อ่าวันนี้เราก็เจอกับปายนะคะ จากช่องอะไรนะกินกินจน
กินจนหมดครับ
กินจนหมด
โบดอ่าสามารถ
ใช่
ไป
ติดตาม
ก็ฝาก
กินจนหมด
ได้
ช่องกินหมดกันด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็เชิญแขกรับเชิญมา React หนังแอนิเมชันนะคะ เรื่องอะไรนะ
Attack on Titan ลิ้นลิ้นบนลิ้นแป๊บนึง Attack on Titan ครับอ่า Last Attack นะครับหรือก็คือผ่าพิภพไททันอ่าการโจมตีครั้งสุดท้ายครับผม
อืมอ่าเรื่องนี้หลายๆคนก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดังมากแล้วก็เป็นอนิเมะที่
ค่ะ
ต้นๆของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้มันก็ถือว่าถ้าให้นิยามมันก็คืออนิเมะที่ขึ้นหิ้งไปแล้วเรียบร้อยครับเพราะว่าถ้าตามหลักตอนนี้เนื้อเรื่องมันจบไปแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเขาเอ่อทางทางเอ่อตัวสตูดิโออะไรก็เอามา
อืม
rerun ใหม่เพื่อว่าทำเข้าโรงภาพยนตร์ให้คนดูกันครับประมาณนั้นครับ
อ่า อืมโอเคเลย งั้นเราไปดูตัวอย่างหนังของ อ่าไททันกันนะคะนี่เอ๊ะอะไรนะ
พาพิภพไททันครับ
อ่าโอเคเลยงั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับผม
ไปกันเลย
俺たちがやることはただ一つ。戦え。
โอ้
กราฟิกดีมาก
นี่ลายลายภาพของมาป้า
โอ้
นี่มาป้า
นี่ภาพสวยอ่ะ
อ๋อสีแบบสุดยอด
เหมือนจะมีฉากเพิ่มเติมมาด้วยนะจากในตัวซีรีส์อ่ะ
อืม
คิดว่านะ
เฮ้ยดีอ่ะ
อืม
เออเท่ป่ะ
<laughs>
การจูบเป็นครั้งสุดท้าย
マフラーを巻いてくれて
โอ้ย
ありがとう。
อืมฉากนี้
โอ้ย
วันที่สิบกุมภา
จบไปแล้วนะคะกับตัวอย่างเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นอะไรนะ
teaser สั้น
เป็น teaser สั้นๆนะคะให้ดูด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา react กันทีละคนว่ารู้สึกยังไงกับแอนิเมชันเรื่องนี้นะคะ
ใช่ใช่
ใช่เฮ้ยได้ยินเสียงเพลงนี้แล้วแบบ
ๆเพลงเพลงชื่อว่าเพลงว่า Friendship หรือว่ามิตรภาพเพลงเนี้ย
อืม
อ่า
ที่ว่าประกอบของฮิโรยุกิ
เพลงดีมากอ่ะ
ชอบเสียงดนตรีนะ
ใช่
ดีอ่ะ
ความหมายดีด้วยนะถ้าไม่ผิดอ่ะอืม
อืมก็จบกันไปแล้วค่ะ
ครับเป็นตัวอย่างสั้นๆเป็นตัวอย่างสั้นๆที่ว่ามามาสักพักหนึ่งแล้วนะ
อืม
ก็อยากจะถามความรู้สึกแขกรับเชิญของเราก่อนเลยว่ารู้สึกยังไงกับตัวอย่างหนังและก็ teaser นี้ที่ว่าเรามาดูกันวันนี้
ถ้าตามหลักอ่ะเอ่อตัวซีรีส์อะมันฉายจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนหนังอ่ะเหมือนเหมือนที่ผมบอกไปในตอน React เมื่อกี้ก็คือมันเอามา rerun ใหม่
อ่า
เพื่อเอาเข้าโรงหนังก็จากที่ว่าดูอะมันมันเหมือนปรับสีนะถ้าว่าจากตัวซีรีส์เองอะมันจะปรับเรื่องสีเรื่องอ่ะไม่รู้ว่าในในโรงมันจะมีเพิ่มฉากมาหรือเปล่าเพื่อว่าให้มันเข้ากับโรงหนังอะไรแบบนี้
อืมอืม
เพราะว่าตัวซีรีส์ก็ถือว่าทำมาดีตัวมังงะอะไรมันถือว่าทำมาดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืมอ่า
คนก็ไฮถ้าว่าให้พูดถึงเรื่องนี้มันไฮอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วมันมันดังทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จักไททัน
ใช่
เรื่องนี้
เรื่องนี้ก็คืออ่าส่วนตัวนี่คือดูมาก่อนนะแต่ว่าไม่ได้ดูแบบแบบรายละเอียดนั้นเยอะแต่ว่าได้ดูมาบ้างเห็นมาบ้างว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ
ปกติก็คือเคยดูอนิเมะแต่เป็นแนวการ์ตูนแบบที่ไม่ใช่แนวนี้
อ่า
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเราได้รับแบบเฮ้ยเราแบบมันแปลกใหม่อะเราไม่เคยเปิดใจดูเลยแต่พอเห็นเนี้ยทำให้เรารู้สึกอยากดูมากขึ้น
อืม
ก็คืออนิเมะก็เป็นขึ้นชื่อของญี่ปุ่นอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ดีจริงๆใช่
มันมี
อืม
เหยียดเชื้อชาติอะไรด้วยเรื่องเนี้ยมันมัน
น่าสนใจ
มันมันดึงพวกนั้นมาด้วยเรื่อง
มันสะท้อนสังคมเนาะ
ใช่มันมีมันมีเรื่อง
ใช่ใช่ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นระดับต้นๆเพราะว่ามัน
พวกนี้อยู่
ใช่
มันเป็นเรื่องราวที่มาจากชีวิตจริงอ่ะเออ
อืมมัน
รู้สึกไง
เอาเอา
แต่คนที่ไม่เคยดู
แต่คนไม่เคยดูจริง
เอาดีๆนี่ไม่เคยดูอนิเมะสักเรื่องหนึ่งเอ่อยังไงลวดลายของภาพอ่ะ
อืม
มันดูมันน่าดูอ่ะ
อืม
ๆอืม
ใช่
มัปปาคนที่ทำยูสึไคเซ็น
อ่า
ไม่รู้จักเหมือนกัน
นั่นแหละ ไม่รู้จัก
ภาพสวยด้วยนะภาพสวยด้วย
ส่วนตัว ถ้าเคยดูผ่านๆไม่ได้เคยดูเจาะลึกขนาดนั้น ก่อนหน้านี้ตอนเป็นอนิเมะเห็นภาพมันก็โอเคแล้วนะแต่พอมาเห็นตัวอย่าง Final ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้
Final
final เลย
คือ Last Attack
Last Attack เนี่ยรู้สึกภาพมันสวยขึ้นเหมือนฉาก ฉากพ่อน เขาเรียกพ่อนอะไรนะพ่อนไม่ไม่ไอพ่อนเครื่อง
อ่าเครื่องเครื่องยิงสามเครื่องยิงสามมิติเขาเรียกเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ
เครื่องยนต์เออ นั่นแหละ เครื่องนั้นอ่ะเอฟเฟกต์เครื่องอ่ะโคตรสวยเลย
อืม
ใช่
แล้วก็มีฉากอะไรไททันตีกันอีกนะนะชอบชอบชอบ
อยากอยากย้อนดูอีกปะ
ค่อยย้อนดีกว่า
ไปดูไปดู
ไม่งั้นมันจะหลายช็อต
เออ
ในโรงเลยดีกว่าถ้าให้
ใช่ไปดู
ใช
ดู
ในโรงกันดีก่ว่า
ใช่
ใช่
แต่ว่าเราจะเป็นเกี่ยวกับการ react เบื้องต้นนิดนึงว่าเออเรื่องราวของ ผ่าพิภพไททันการจบลงในครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีก
ถ้าตามหลักอ่ะก่อนหน้าเนี้คืออนิเมะเรื่องเนี้ยมันทำมาสองค่ายถ้าว่าคนที่ว่าติดตามมาตั้งแต่แรกอะก่อนหน้าเนี้ยค่ายที่ทำมาคือ Wit Studio ค่ายถ้า Wit Studio ก็คือค่ายที่ทำอาเนียอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
อาเนีย Spy X Family อ่ะ
เออนี่ อ๋อ
เออคน
อืม
เออ
นั่นแหละคือค่ายนั้นแล้วก็พอตอนหลังอ่ะเหมือนเขาย้ายมาเป็นมัปป้ามัปป้าก็คือคนที่ทำมหาเวท คนที่ทำมหาเวทมันมีหลายเรื่องเลยของมัปป้าที่เรื่องดังๆอ่ะสามารถขึ้นภาพได้เลยมันจะมีหลายเรื่องมากที่ว่าดังๆที่ว่า ของที่ว่าคนรู้จักกันเยอะ
อืม
แต่คนน่าจะรู้จักพวกมหาเวทอะไรพวกนี้กันเยอะมากกว่า
อืม
ส่วนงานภาพอะไรพวกเนี้ยไอฉากเครื่องไอที่กิจบอกมาเครื่องยิงสามเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเมื่อกี้เขาวาดเป็นฉากมือเลยนะเป็นวันเป็นเดียเป็น
อืมวาดมือแบบทุก
อืม
ใช่มันจะวาดเขาเขาจะ
เป็นวิวิเลยเหรอ
รายละเอียด
วาดเป็น scale scale
อืม
แต่ว่าถ้าว่าเหมือนตอนซีซั่น จำไม่ได้ว่าซีซั่นไหนที่ว่ามัปป้าทำรอบแรกอ่ะมันตอนนั้นมันยังเป็นสามมิติอยู่ยังใช้เทคโนโลยีที่เป็นสามมิติอยู่แต่พอตอนหลังเหมือน เหมือนเขาโดนดราม่าแหละ
เออใช่มันมีดราม่าอยู่ช่วงหนึ่ง
ก็ใช่มันจะมีมันจะมีอยู่ดราม่าช่วงหนึ่งที่ว่าไอ้รีวายหน้าอ้วนอ่ะถ้าว่าเคยเห็นภาพอ่ะ
โอ้ยอย่ามานั่งรีวายฉัน
ที่ว่ารีนายมันหน้าอ้วนอ่ะเออนั่นแหละ
โอ้ยแต่ว่า
ช่วงนั้นมันยังเป็นตอนที่ว่าใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินั่นมันยังเป็น
เออเออเออใช่ใช่
ทรี ดี อยู่แต่พอตอนหลังเหมือนเขาก็ปรับนั่นแหละมาป้าเออเออมันเป็นลายเส้นทุน
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเออ
ให้ อ่าคุณปายฝากช่องนิดนึงว่าช่องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับอ่าช่องผมนะครับปายจากช่องกินเป็นบทนะครับเอ่อก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับทำอาหารนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาเป็นเป็นโอตาคุนะครับเป็นโอตาคุรีวิวรีวิวนิดนึงนะ
อันนี้คือแฟนตัวยงเลยเราก็เชิญมานะคะเพราะว่าช่องเราปกติเป็นแนว
ใช่ใช่เป็น ดู
หนังไทยหนังอย่างอื่นใช่ไหมคะแต่วันนี้เรามา
ใช่
ใช่
แปลกแนวนิดนึง
มาเป็นแอนิเมชันอะไรอย่างนี้มันอาจจะแปลกๆนิดนึง
เออก็เลยแบบเปลี่ยนนิดนึงนะคะก็เลยแบบทุกคนอาจจะเอ๊ะนิดนึง
ก็ไม่ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำจากผมแล้วกัน
ใช่ เออ
ใช่
แนะนำอนิเมะอ่ะวันวันนั้นแนะนำอนิเมะมาให้ดู
เออ
ยังไงพวกเราก็ขอบคุณคุณปายว่า
ขอบคุณมากเลยน
ใช่ขอบคุณอย่าง
ที่ไม่ ที่มา
ะ
มากเลย
เข้าร่วม
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
คลิปของเรา
โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้เราก็จบกัน react กันแค่นี้นะคะ ยังไงก็วันที่สิบวันนี้แหละ วันนี้แหละ ก็คือไปดูกันได้นะคะ
ใช่
เข้าโรงแล้ว เรื่องผาพิภพไททัน The Series นะคะ
ไททันกัน
การจู่โจมครั้งสุดท้ายค่ะ
ครั้งสุดท้าย
ไปรับชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องกินจนหมดของช่องปลายด้วยนะคะ
กินจนหมดด้วยค่ะ
โอเคค่ะ โอเค งั้นพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ในช่อง ซีนี
ซีนี
ซี
React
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยสวัสดีครับ